เก่งฉันเก่งให้ตายไม่ได้ใจเธอ รู้อยู่ว่าเธอไม่มองฉัน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ปัญญาฮาโตบิโตะค่ะ
สวัสดีค่ะบีมฮาโตบิโตะค่ะ
และคุณกำลังอยู่กับ BananaMaxTV เรื่องดนตรีไม่มีวันจบ
เรื่องดนตรีไม่มีวันจบกับรายการคนละฮุคค่ะ และตอนนี้เราอยู่กับเจสซี่วา
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ร์ดเย้
แนะนำตัวกับแฟนๆอีกรอบหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ Jessie Vard นะคะ
เย้ เสียงหวานมากเพราะมาก
อืมชอบจังเลยที่พูดเมื่อกี้อะไรนะฮาโตะอะไรอ่ะ
อ๋อฮาโตบิโตะชื่อ
ฮาโตบิโตะค่ะ
ฮาโตะบิโตะน่า
วงค่ะ
ชื่อวง
รักมากเลยอ่ะ
เอ้ย
น่ารักมากค่ะ
เขินเขินเดี๋ยวมาที่เพลงก่อนกลับมาที่เพลงก่อน
ไม่
อ่า
เพลงเมื่อกี้นี้เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลย
ใช่ค่ะจากค่าย Melodic Music เลยค่ะ
ชื่อเพลงว่า
นกค่ะ
เฮ้ยมันหมายความว่ายังไง
นกเนี่ยมันเป็นคือแห้วเนาะนกคือภาษากระเท้
โอ
ย
เนาะ
ซึ่งนกเนี่ยคือมีความหมายประมาณว่าเราชอบเขาข้างเดียว
อ่า
หรือเรามโนว่าเขาชอบเราอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่าอุ๊ยประสบการณ์จากจากใครเนี่ยไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ของเราแน่นอน ใช่ไหมสวยขนาดนี้
ไม่น่าใช่ของเรา ไม่น่าใช่
ใช่สวยขนาด
ไม่ได้หรอก
ของเรานะ
นี้ไม่นกแน่นอน
จะมานกได้ยังไง ใช่ไหมอันนี้เพลงนี้มีที่มาที่ไปนะถึงไม่ถึงเป็นเพลงนก
มีค่ะ ก็คือพี่หมีเอกเจ้าของค่ายใช่ไหมคะ
อ่า
จาก Melodic Music เนี่ยเป็นคนแต่งเพลงนี้ขึ้นมา เราก็รู้สึกว่าเพลงนี้เหมาะกับเราค่ะ แต่พี่หมีเอกก็ไม่ได้รู้
อืม
storyboard ของเรามาก่อนค่ะ แต่ว่าก็ดันตรงกับชีวิตจริงเราด้วย
โอ้ย
ใช่
โอ้ย
แสดงว่าเคยนก
เคยจะนกค่ะ
อ่
จะนกแต่
แต่ไม่นก
าอ่า
ว้าว
ค่ะ
ไม่นกนะจ๊ะ
ไม่นกนะคะไม่นก
<laughs> แล้วความยากง่ายของเพลงนี้เป็นยังไงบ้างคะเนื้อหาเพลง
เจ๊ว่าพอเราใส่ความสนุกลงไป ใส่ความตั้งใจลงไป
อืม
หรือว่าแบบใส่ความ joy ลงไปอ่ะ มันไม่ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ
อ่า
แต่ว่าสิ่งที่ยากคือเราจะสื่อให้คนอื่นเขารู้สึกยังไงว่า การนกเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นทุกข์
อ่า
อันเนี้ยคือสิ่งที่ยาก
ก็คือไม่เศร้าไม่ใช่เพลงเศร้าเป็นเพลงที่
ไม่เศร้าใช่
enjoy กับการนก
ใช
ใช่
่
อาจจะ feel แบบ fail เบาๆ แต่ก็แบบ แล้วยังไงต่ออะไรอย่าง
ก็สบายดี
เอ
งี้ใช่ค่ะ
นะ
อ
พูดใน part เอ็ม วี บ้างดีกว่าเห็น เอ็ม วี สดใสมากมีบาร์บี้ด้วย
ใช่
เออ
บาร์บี้ก็คือเป็นตัวแทนค่ะ เป็นตัวแทนของเจดเองค่ะ
อืม
ซึ่งเวลาที่เราจะทำอะไรเนี่ย บาร์บี้ก็จะทำเช่นนั้นเหมือนกัน
อ่
อ่
ถ้าเห็นใน เอ็ม วีใช่
า
าน่ารัก
ค่ะ
แล้วยูนิคอร์นล่ะคะ
มาก
ยูนิคอร์นคือเป็น signature เราเอง คือเจชอบยูนิคอร์นค่ะ
โอ้
ใช
อุ้ยเหมือ่ นกันเหมือนกันชอบยูนิ
จริงไหม
น่าร
คอร์น
ยูนิคอร์นมันัมี
ก
น่ารัก
ความมีเสน่ห์ในตัวที่มันไม่ได้เหมือนม้าปก่ติอะไรเงี้ยรู้สึกเราชอบค่ะ
ใช อืม เหมือนมีความเป็น fairy แล้วก็หวานหวาน candy candy หน่อ่ย
ใช่ ใช เหมือนจะดุแต่จริงๆแล้วไม่ดุแบบชอบตรงเนี้ยแหละค่ะ
หวานหวานใช่ไหมอุ้ยแล้วการถ่ายทำยากง่ายยังไงบ้างคะเห็นโหมีหลายชุดหลายซีนเลย
ความหมายดีใช่ค่ะ รู้สึกว่าแดดเนี่ย
<laughs>
<laughs> แดดเนี่ยน่าจะยากที่สุดค่ะเพราะว่า
อ๋อ
เราต้องพยายามเวลาเราทำงานกับแดดอะเราต้องพยายามตาเบิกโตไปกับกล้องอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อันเนี้ยคือยากมากแล้วก็คือทีมอะจะไม่เอาแดดอ่อน
อ่าใช่ใช่
ทีมจะเอาแดด จ้าเลยแดดใช่เพราะว่าเวลาที่แดดจ้าๆแล้วทุกอย่างมันจะสวยอะไรเงี้ยอันเนี้ยอันนี้คือสิ่งที่ยากที่สุด
เข้มเข้มเลย อ่า ผิวเราจะแบบพองออ่ร่า
ใช แล้วชุดด้วยมันส่งกันไปหมดอะไรเงี้ยอันเจคิดว่าเนี่ยยากที่สุด
อ๋อ อ๋อแบบต้องขึงตายไงให้แบบ
ใช่
อยู่กับกล้องอะไร
แต่ทุกคนถ้าไปตั้งใจดู เอ็ม วี จะรู้จะเห็นว่าตาจะเหนื่อย
<laughs> ก็ก็คือเป็นความยากอย่างหนึ่ง
ใช่ถามในใจว่าเขาจะเอาซีนนี้จริงๆใช่ปะวะอ่ะสรุปเอาไปค่ะ
อุ๊ยแต่ได้ใช้ออกมาสวยมาก
ออกมาสวยมากจริง
เออดีดีดีถือว่าแบบว่าดีมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ๆใช
แต่ว่าในเรื่องของดนตรีหรือเพลงอะไรเงี้ยทางพี่มีเอกก็คือคิดคอนเซปต์นี้มาให้
่
ใช่เป็นพี่หมีเอกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
เลยใช่ไหม โอ
ว้าว้
ใช่
อุ้ยแต่พี่หมีเอกบอกเพลงนี้เหมาะไม่ จริงๆแล้วไม่นกนะเดี๋ยวดู
ใช่ไหม
<laughs> ไม่นกไม่นกจริงๆน่าจะแบบยูนิคอร์นอะไรอย่างเงี้ยไป
ไม่นกเลยค่ะ
ใช
เลยเพลงห่น้าไม่นกแหละยูนิ
ใช
ใช
คอร์นแทน
่แต่อาจจะเป็นแบบเราเป็นตัวสื่อกลางก็ได้ค่ะว่าแบบ
่
อ๋อ
โอเคเราไม่จำเป็นว่าเราจะต้องซึมหรือเราจะต้องเศร้าไม่จำเป็นว่าแบบหรือไม่ว่าใครก็อาจจะนกได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแต่เห็นว่าเพลงนี้มี challenge ท่าเต้น
ใช่
ถูก
ด้วย
กำลังจะถามเลยสอนได้ไหมคะสักนิด
ต้อง ง่ายมากค่ะแต่ว่าตอน
ไอ้
เออ
ซ้อมอ่ะยากค่ะตอนที่เริ่มอ่ะเดี๋ยวสอนกันค่ะ
<laughs> ได้ เดี๋ยวจะมาให้อ่า
อ่ะเราจะแบบท่า basic basic ก่อนนะอันพร้อมนะคะ
อ่าฮะ ได้ค่ะได้ค่ะ
หนึ่งสองสามต่อให้ฉันคุยเก่งชัดเก่งให้ตายไม่ได้ใจ เธออ่ะรู้อยู่ว่าเธอไม่มองฉัน เธอไม่เคย ให้ความสำคัญไม่ว่าฉันจะทำอย่างไรแล้วก็ตึ้งตึ้งตึ้งอะประมาณนี้
โอ
อ๋อท่าสวยมากน่ารักมาก
้ ใช่เดี๋ยวไว้ไปเต้น challenge กันเลยทุกคน
ใช่ challenge อย่าลืมไปเล่น challenge
แรกแรกแรกๆจะดูเหมือนยากตอนที่พี่มีเอกส่งคลิปมา
เอ้ย
แล้วก็แบบตายแล้วฉันฉันจะเต้นได้ไหมเพราะมือมันใช้มือเยอะมาก
อืม อ๋อใช
แล้วของแต่ละฮุกมันก็จะเหมือนแบบเปลี่ยนท่าไปด้วยอะไรเงี้ยมันก็
่ อ่าใน เอ็ม วี ก็มีท่าเต้นด้วย
ใช่ค่ะแต่มีจะมี hook challenge ใน
ใช่
TikTok ก็ search ได้ของ Jessie Vard เลยค่ะมีสอนเต้นอยู่ในนั้นด้วย
อ๋อ อุ้ย
ว้า
ซ้อมเต้นนานไหมของเจสซี่เอง
ว
เอ่อ นานไหมรู้สึกว่าไม่ไม่นานเหมือนจะใช้อยู่วันสองวันแต่คือเราอยู่กับมันมากๆอยู่ของสมมติว่าฮุกหนึ่งแบบอ่ะต่อให้ฉันคุยเก่งก็จะอย่างนั้นเลยต่อให้ฉันคุยเก่งต่อให้ฉันคุยเก่งต่อให้ฉันอยู่คุยเก่งอย่างนี้เลยใช่ให้มันเข้าตัวเราเองว่าโอเคท่านี้ขึ้นก่อนท่านี้ขึ้นก่อนแบบสามคำขึ้นอย่างนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าซ้อมทีเดียวยาวๆเราจะเหมือนแบบมือพัน
อ่า อ่า อืม อ่า อ๋อโอเค
ใช่แบบมันมีอย่างนี้
เป็น trick เป็น trick อ่า
คือมันจะมีอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าอย่าง
ใช่
แล้วก็มาจบแบบนี้
นี้ จะแบบ วาย ทูเค
แต่ ก็จะมาแบบมีแบบนี้อีก แล้วก็แบบนี้อีก
อ่า
แล้วก็มือเดียวอีก
อ๋อ
อ๋ออาจจะสับสนแต่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ใช
ก็
สับสน
ถือว่าออกมาด
่ ออกมาดี
ี
ใช่คุณครู
สวย
มาก
บอกว่าต้องซ้อมเยอะๆ ถ้าเราซ้อมแล้วเราเข้าตัวเองอะเราจะไม่ต้องจำมันเลย มันจะออกมาเอง
อ่
ว้าวเทคนิคดีมา
ใช่
า
ก ชื่นชม
และแล้วก็มารายการคนละฮุกทั้งทีก็ต้องเข้าสู่ช่วงฮุกกันหน่อยกับฮุกแรกนะคะ
ตื่นเต้นค่ะ ได้ค่ะ
ฮุกไหนที่เหมือนเราได้ปล่อยหมัดฮุกออกไปรู้สึกว่าเป็นแบบโหหมัดเนี้ยแหละทำให้ฉันแบบประสบความสำเร็จหรือแบบเป็นเรื่องดีๆเรื่องพีคๆของชีวิต
อ่าหมัดแรกเลยเนาะรู้สึกว่า เวลาได้กล้าออกไปทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จค่ะ
อืม
อย่างเช่นกล้าที่จะร้องเพลงออกมา
อืม
แม้ว่าจะไม่ได้สนใจว่าแบบเอ้ยเราอาจจะเสียงไม่ดีนะคนอื่นอาจจะไม่อยากฟัง
เฮ้ย
เรารู้สึกว่าอันเนี้ยเรากล้าแล้วเราก็พัฒนาตัวเองไปในตัวแล้วก็ประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
โอ
ว้า
้
โหยเก่งมากจริงๆ
แล้วออกมาดีด้วย
ใช่ดีมากๆด้วย
อืมขอบคุณค่ะ
เพราะมาก
ซ้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พูดถึงพูดถึงเอ่อตอนแรกทำไมถึงแบบไม่กล้าที่จะร้องเพลงเหรอคะหรือว่า
มันเป็นวัยเด็กค่ะ
อ่า
วัยเด็กเราอาจจะกล้าร้องแต่การกล้าขึ้นไปอยู่บนเวทีหรืออะไรเงี้ยเจ๊ว่ามันต้องใช้ความกล้าเยอะค่ะ
อืม อ๋อใช่มัน
ำสำหรับเพลงนี้เป็นซิงเกิลแรกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจากค่ายเมโลดิกนะคะ
อ่
ใช่ค่ะ
อ๋อ
า
อ่าแสดงว่าเคยมีเพลง
เคยมีเพลงค่ะ
อื
อ๋
ใช่
ม
อ
ติดตามได้โอ้ก็ถือว่าแบบ
ติดตามได้
ความกล้าเนี้ยแหละแต่ว่าออกมาดี
ดี
ใช
แน่นอนเออ
ค่ะดี่จะว่าถ้าเรากล้าทำอะไรแล้วเรารักมันหรือเราตั้งใจทำมันอะต่อให้ผลมันจะไม่ถูกใจคนอื่นอะแต่ให้มันถูกใจตัวเรามากที่สุดแล้วเราภูมิใจที่เราได้ทำอันเนี้ยคือรางวัลที่ดีที่สุดต่อตัวเอง
อืม โอ้โห
โอ้โห
มงลง
มงค่ะขอมงหน่อยค่ะ
ลง <laughs> ดีมากดีมาก
อ่ะ ใช่งั้นเรามาต่ออีกฮุกที่สองกันค่ะ
อ่า
ได้
ฮุกนี้นะคะก็คือมีเหตุการณ์ไหนในชีวิตไหมคะที่รู้สึกว่าเหมือนโดนหมัดฮุกแบบรู้สึกแบบจุกไป
เริ่มเลย
เจ็บใช่ไหมคะ
หมดเลยใช่เจ็บไปหมดเลย
น่าจะตอนโดนดราม่าค่ะ
อืม
อืม
ใช่ อย่างที่บอกว่าเวลาที่เราทำอะไรแล้วเรามั่นใจที่จะทำออกไปแล้วเราเต็มที่กับมันโดยที่เราไม่สนคำพูดคนอื่นเนี่ย ถึงตอนนั้นเวลามันมีคนรับฟังเราอะค่ะ อย่างเวลาเจ๊ร้องเพลงหรือแสดงอะไรก็ตามแต่เนี่ย
อืม
แล้วเราโดนคอมเมนต์ด่าโดนคอมเมนต์ติหรือหรือพูดไม่ดีกับเรา
อืม
อันเนี้ยเจ๊ว่าเป็นฮุกที่เจ็บมากเพราะว่า มันหลายๆคอมเมนต์แล้วเราไม่รู้ว่าเราควรจะปรับจากอะไรมันไม่ใช่หนึ่งคนที่พูดกับเรา มันหลายคนที่พูดกับเราแล้วเรารู้สึกว่าแบบตัวเรามันไม่ดีขนาดนั้นเลยหรอ
อื
ตัวเราทำยังไม่พอใจคนอื่นหรอฉันว่าใครก็เป็นแบบนี้เวลาได้อ่านคอมเมนต์รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอสำหรับคนอื่น
ม อืม
มันก็เลยเป็นเหมือนข้างต้นว่าอะไรที่ทำให้เจมีความสุขคือเจกล้าที่จะทำแล้วเจก็เลยไม่สนใจว่าคนอื่นจะคิดยังไงยังไงเจก็มีความสุขที่จะได้ทำอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม
ว้า
ก็คือผ่านจุดนั้นมาได้ด้วยความที่แบบตัวเองแบบต้องแข็งแกร่งประมาณนึงแหละแล้วก็อาจจะไม่สนใจอ่ะอาจจะเก็บมาว่าพัฒนาตัว
ใช่ ใช่ พัฒนา
ใช่เก็บไว้พัฒนาตัว
เองอ่า
ใช่
ใช่
เอง
ใช่ค่ะ
โอ้ยก็ถือว่าจริงๆแล้วศิลปินหรืออะอย่างไอดอลพวกเราเองก็จะเจอคอมเมนต์แย่ๆเหมือนกันเนาะที่
ใช่
ตลอดค่ะตลอดใช่
ทำร้ายจิตใจนิดนึงก็
ใช่
โหเป็นกำลังใจให้เหมือนกันแล้วก็
เป็นกำลังใจให้เหมือนกัน
เหมือนกัน
เก่งมากๆเลยแล้วตอนนี้
ค่ะ
เข้าใจเลยใช่
ก็คือแบบ อยู่จุดนี้แล้ว
อุ้ยแต่ว่าถือว่าผลงานออกมาแบบดีแล้วก็เป็นที่น่าพอใจแล้วตัว
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ตัวเองก็พอใจด้วยก็
ใช
พอใจ
ถือว่าออกมา
่
มากค่ะพอใจมากมากมากเพราะว่าท้าทายตัวเองมาก
ดี
คืออย่างเจนแอกคนจะจำได้จากอ่าลุคเซ็กซี่อยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืม อืม
ซึ่งการที่ตัวเองมาหักดิบแล้วก็มาให้แฟนๆเห็นในอีกมุมหนึ่งเนี้ยก็ต้องใช้ความกล้ามากๆคือกล้าที่จะรู้ว่าผลลัพธ์มันออกมาเป็นยังไงด้วยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าผลลัพธ์ออกมาดีมากเจนนี่บอกว่า
อื
ว้าว
เราต้องกล้าต่อให้เราไม่รู้ว่าวันข้างหน้ามันจะเป็นยังไงเราก็ไม่ควรที่จะไปคิดก่อนต่อให้มันจะเกิดขึ้นเจนว่ามันก็ควรจะแบบ
ม ใช่
move แล้วก็เดินไปแล้วก็ทำผลงานที่ตัวเองชอบออกไปเรื่อยๆใช่
อ่า
ว้าวความ
move on จากคอมเมน
ใช่
จริง
ต์ลบๆแล้วกล้าที่จะทำสิ่งที่ตัวเองรักชอบ
ใช่ ใช่แต่ต้องทำอะไรที่มันไม่เดือดร้อนคนอื่นด้วย
ใช
โอ้ย
ใช่
่อุ้ย
สวยมากค่ะขอมงอีกรอบนึง
แต่พูดถึงสิ่งอัลบั้มนี้ก็แบบมาหวานมาก
ค่ะ
ใช
เหมือนเมื่อกี้นี้บาร์
ใช่ค่ะ
่
บี้ใช่ไหมโอ
ใช
ใช่
่
่
ใช่ค่ะเป็นแนวแบบ คือ
อาจจะ
ค่ายคิดดีอ่ะ
เอ้
เอ้
ขอบคุณค่ายค่ะ
ย
ยเออพี่หมีเอกนั่งดูอยู่ยิ้มแล้วนะเออ
เยี่ยมเลย
<laughs> ขอบคุณค่ายค่ะ
ยิ้มแล้ว ใช่ใช่แต่ว่าถือว่าหวานแล้วก็ออกมาดีมากน่ารักมาก
ใช่
เลิศ
ใช่ เ
ดี
มาก
พราะว่า
มาก
เราติด
วันนี้ก็มีโอกาสได้อ่านคอมเมนต์ใน
feedback ก็ดี
YouTube ใช่ไหมคะของเราเป็นคนที่ต่อให้แบบ
อ๋อ
ไม่กล้าแต่ก็อยากอ่านเราอยากรู้ว่า feedback ของคนรอบข้างเป็นยังไงสรุปที่แฟนคลับบอกว่ามุมที่เปลี่ยนไปอะกลับกลายเป็นว่ามันดีขึ้นมากๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแค่หนึ่งคอมเมนต์ที่เราจับใจแล้วมันโดนใจเราอะมันเรา
อืม ว้าย
complete ตัวเองมากๆแล้วใช่ค่ะ
จริงจริง
มันชื่นใจเนาะเรา
โอ้
ชื่นใจชื่นใจมากๆค่ะ
ทำงาน
คอมเมนต์กำลังใจนะคะทุกคนแบบว่าสำคัญ
สำคัญมากจริงๆ
สำคัญ
กับพวกเรามาก
นะ มันจะ
สุดๆใช
มาก
ว่าสำคัญกับทุก่คนที่ทำงานในวงการบันเทิงมากใช่ค่ะ
อืม ใช่โอ้เป็นอีกหนึ่งกำลังใจด้วยเหมือนกันว่าแบบโอ้อยากให้ศิลปินทุกคนได้ทำผลงานดีๆออกมาให้
ใช่
ใช
ชมกันเยอะ
ค่ะใช่
่
ใช่
ๆอ่ะอุ้ยมันจะรวดเร็วไปหรือเปล่ารู้สึกแบบ
นั่นน่ะสิ
ยังไม่ยังไม่ฉ่ำหนำใจเลยอ่ะ
ยังไม่อิ่มใจเลยทุกคน
จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เออ เออมีมีอะไรเสริมไหมไม่มี
มีอะไรอีกไหมทุกคนหรือว่าคอมเมนต์ไหมมีใครอยาก
มีคอมเมนต์ข้างล่างมาไหมคะ
มีคอมเมนต์ไหมคะเข้ามาได้นะอ่า
เออแต่พูดถึงเมื่อกี้นี้เราเปรยๆมาแล้วแหละว่าฮุกสุดท้ายเนี่ยจะเป็นฮุกเพลงสักหนึ่งเพ่ลงที่ติดอยู่ในหัวตอนนี้หรือเป็นฮุกที่แบบอุ๊ยอยากจะแชร์ให้กับแฟนคลับหรือใครได้ไปฟังเพลงนี้ตามเราที่ไม่ใช่เพลงตัวเองอ่าขอสักหนึ่งฮุกละกันขอสักหนึ่งฮุก
ใช ได้ ใช่ เพลงที่ชอบเลย
หมายถึงว่าชื่อเพลงใช่ไหมคะ
เป็นร้องเลยเป็นฮุ
ลองร้องฮุกมาเลยค่ะหนึ่ง
โอ้ย
กท่อนนั้นเลยใช่
เฉพาะฉันชอบเพลงอีสานซะด้วยสิเดียว
อุ๊ยได้
ได้ได้ทุกเพลง
เราจะได้เห็นเจสซี่ในหลายๆลุคทุกคน
ใช่
ร้องดีไหมอ่ะ ดีเธอชอบอยู่แล้วล่ะเราร้องเพลงเนี้ยอืมอืม
เออ มาค่ะ
ชอบมันไม่ควรร้องปะมันควรร้องได้ใช่ไหมโอเค
ลองได้ค่ะ ลองได้ค่ะเพลงที่เราชอบลองได้ลองได้
มันคือเพลงอันเนี้ยรักควรมีสองคนอ่ะ
อ่าได้
ลองได้
ไม่เป็นไร
เออความรักควรมีสองคน
อ่า มาหนึ่งสองสาม
ถ้าเธอหูแล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ เฮาเลิกบ่ได้ ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว ประมาณนี
โอ้ ยทำไมถึงเลือกเพลงนี
มัน joy ค่ะ
้
มันจอย
เราสามารถเป็นสองคนในเวลาเดียวกันได้ เราสามารถเป็นเมียหลวงก็ได้ เราสามารถเป็นเมียน้อยก็ได้ค่ะ
อ๋อแบบเอ้ยจริงๆก็เป็นแบบคนแบบสนุกเฮฮาร่าเริงอยู่แล้วนะอ่าปกติแล้วเป็นตัวตนที่แบบบางคนอาจจะแบบเฮ้ยมองว่าเซ็กซี่อย่างเดียวหรือเปล่าจริงๆแล้วเราก็ขี้เล่นน่ารัก
ใช่ มากค่ะมาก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 ค่ะ เราเป็นคนตลก เราเป็นคน
ขอมุกตลกสักมุกหนึ่งค่ะขอมุกตลกสักมุกหนึ่ง
ไม่มีสาระค่ะ <laughs> ไม่มีค่ะ
เนอะ
ต้องอยู่ด้วยกัน
เนี่ยแค่นี้ตลกแล้วแค่นี้
พอ
มันจะมันจะไม่ได้เป็นคนพูดมุก
ตลกแล้ว อ่
อ่
แต่จะเป็นคนที่
า
า
เวลาอยู่ด้วยอ่ะจะเป็นคนแบบอ่า โกโก้อะค่ะ
อ่า
ซึ่งแบบมันจะไม่ใช่แบบว่านั่งอยู่แล้วเราปล่อยมุกอ่ะไม่มี
อ่า
แต่เราจะเป็นคนแบบ shot feel ตลกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
จดฟิล ตลก
shot feel ตลก shot feel แบบต้องปั๊มหัวใจอะค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
แบบว่ากริบแล้วก็ขำดีเลย์มาเลยนะเออ
ใช่ ไม่เป็นไรไม่ต้องขำแต่ขำให้ไม่เป็นไรค่ะ
ขำดีเลย์ขำดีเลย์
เดี๋ยวรับเอง
เดี๋ยวรับเองใช่
เอ้ยน่ารักน่ารักเฮ้ย
งง
สไตล์วันนี้แบบอยากสัมภาษณ์ต่อจังเลยค่ะรู้สึกน่ารักมีเรื่องอะไรอยากแชร์อยากเล่าให้แฟนๆรายการฟังอีกไหมคะ
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหลังการถ่าย เอ็ม วี ก็ได
ได้ถ้าเบื้อง
้
เออ
หลังได้ค่ะ เอ่อเบื้องหลังร้อนค่ะ
โอ้ย มันมีฉากอินโดด้วยไหมมันมีฉากอินโดด้วย
มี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 ค่ะมีค่ะ
อ่า
มันมีอาจริงฉากอะมันหลายฉากมาก แต่ด้วยความมันสนุกมากๆอ่ะ
ใช่ อืม
แล้วเรารู้สึกว่าเหมือนเราได้แต่งตัวไปในตัวด้วย
อ่า
เพราะเวลาเราอยู่บ้านเราใส่เสื้อยืดเนาะ
เออ
แต่นานๆทีเราได้แบบทำงานอ่ะ เรารู้สึกเราสนุกกับการแต่งตัวมาก สนุกแม้กระทั่งตัวบาร์บี้อ่ะจะอยากให้ทุกคนอยู่ในกองถ่ายกับฉันมากเพราะว่าตัวบาร์บี้อ่ะเวลาที่แบบพี่เอกหรือพี่น้ำมาวางอ่ะฉันรู้สึกว่าไม่เหมือนฉันเลยนะ
อืม
บาร์บี้หัวฟูมากไม่มีผมเลยอ่ะ
มันแบบ
นึกออกเลยบาร์บี้ตอนจบที่มีสามตัวใช่ไหมคะ
เรามีต้องหวี
อ่าให้ทายว่าทำไมถึงมีบาร์บี้สามตัวตอน
เราจำได้
อุ้ย
สุดท้าย
อุ๊ยเอาละ
เป็นสามตัวตนหรือเปล่าสาม character
ไม่เอ๊ะอืออืออือ
เอ๋
มันมีสามตัวใช่ไหมคะต่างท้ายคลิปแล้วก็มันมีตัวสุดท้ายมาวางเอ๊ะมัน
อ้าว แล้วก็ตัวสุดท้ายวาง
ใช
เกิดจากอะไรนะ มัน่เกิดจากอะไรนะ ไม่ถ้าเธองงไม่เป็นไรนะ เพราะว่าฉันอ่ะ ก็งงเหมือนกัน แต่ฉันได้คำตอบมาแล้ว
อ๋อว่า
ยังไงดีคะ
ให้ทายให้ทายว่ามันเกิดจากอะไร
ให้ทายเหรอเพราะว่าตัวสุดท้ายน่าจะเป็น
ตัวเราหรือเปล่าเข้าไปเสริม
เอ่อตัวเราใช่ไหมเจสซี่
อ่าเดี๋ยวจะใบ้ให้ว่าตัวสุดท้ายที่ถูกวางคือเจด
อ่า
คือเจดเองใช่ค่ะ
ทีมงานเหรอ
เอ๊ะ
อีกสองตัว
อีกสามตัวเป็นสามตัว
character หรอ หรือว่าเพลงใหม่
อ่ะตอบถูกมีรางวัล
อุ๊ย อุ๊ย
เฮ้ย
หรือว่า
เดี๋ยวให้เลยสิบบาท
หรือว่าซิงเกิลที่พี่มีเอกวางไว้ว่าจะเป็น
เอา ซิงเกิล
character แบบไหน
เอ๊ะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
ไอ้
อ่า ไม่ใกล้เคียงเลยค่ะ
ฉันเลยดีกว่าน่าจะเดากันไม่ถูก
ได้ค่ะ ก็คือด้วยความว่าเพลงมันคือชื่อเพลงนกใช่ไหมคะ ซึ่งเราคุยกับเขาฝ่ายเดียว
อืม
เรารอแชทเขาฝ่ายเดียว เรามโนว่าแบบ กินข้าวยังไม่ตอบสงสัยกินแล้วแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยเธอนอนยังสงสัยหลับแล้วแน่เลยเลยตอบเราไม่
อืม
อ่
ได้อ่ะเราก็เรารั
อ๋อ
า
กเขาว่า
feel แบบมโนไปด้วย
มโนไปเองก็คือเรารักเขาข้างเดียวเราชอบเขาข้างเดียวแต่เราคิดว่าเขาชอบเราแต่จริงๆแล้วเราเป็นเพียงแค่หนึ่งตัวเลือกของเขา
เออ อ๋อ
อ๋
อ๋
เท่านั้นเอง
อเฮ้ย
อ
คือยายสามชะนีนั้นน่ะก็ผ่านมาแล้วไงฉันก็คือชะนีคนที่สี่
อุ้ย อ๋อ
ขนลุกเลยอ่ะ detail
ใช่ หนาวมันหนาวเนอะมันหนาวมันหนาว
อ๋อมันหนาว อุ้ยโอ้มันเป็นแบบ
ใช
เฮ้
่
ย
เหมือน Easter egg หรอแบบว่าซ่อนอยู่ใน
ประมาณนั้น
เอ็ม วี
ทุกคนสั่งต้องไปสังเกตด้วย
ใช่ก็คือประมาณว่า
อ่
นะ
ใช่หลายๆคนอาจจะแค่รู้สึกว่าหรือมัน
า
character ที่เราแต่งตัวไปใน เอ็ม วี แล้วมาถูกจัดวางอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะเราเป็นแค่ตัวเลือกคนที่สี่ของเขา
อ่า อ๋อ
ใช่ ก็คือคนที่หนึ่งเขาคุยมาแล้วยายนั่นก็ต้องไปนั่งรอละคนที่สองก็นั่งรอไป
รอ
อ่าคนนั้นก็รอไปอันเนี้ยก็คือรอไป
อ่า
เออประมาณนี้ใช
อุ้ยแต่เห็นมีลุคหนึ่งในอ่างน้ำที่เป็นแบบลูกบอลสีขาวอันนั้น
่ ลูกบอลใช่ไหมคะ ครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่ไปนั่งอยู่ใน
จริงเหรอ
จริงเหรอคะ
ไม่เคยลงบ้านบอลเลยอ่ะ
อ๋อ
จำได้ว่าตอนที่ต้องจุ่มตัวเองลงไปรู้สึกดีๆตัวมากเลยอ่ะแล้วตอน้แฟนเข้ามาแล้วพูดที่รักเขาได้เขาได้ลงในอ่างครั้งแรกเลยดูมันมีบอลเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยเรารู้สึกมันว้าวมันว้าวมากนะเพราะว่ามันไม่ได้เหมือนเราไปลงอ่างถ่ายแบบที่มันจะเป็นเหมือนแบบมีฟองมันนะแต่นี้มันแบบมันดุยๆมันอยู่ที่ก้นบ้างมันอยู่ตรงนี้บ้างมันมันอยู่เต็มตัว
โอ น้ำอ่า อ่า มีลูกบอลเยอะแยะไปหมด
ต้องลองไปเล่นบ้านบอลแล้ว
ไปหมด ใช่อยากไปมากเลยอะทำไมมันถึงแค่
หลังเอ็ม วีนี้
เออ
อ่างยังสนุกเลยอะใช่ว่าฉากนั้นน่ารักมาก
ใช่ใช่น่า
ใช
ฉากนั้นน่ะถ่าย่นานที่สุดเลย
รักมาก โอ้ประมาณ
ถ่ายนานที่สุดเลย
ถึงชั่วโมง
ถ่ายทั้งเพลงเลย
ถ่ายทั้ง
ใช่แต่
อ่
เพลง
ปกติแต่ละฉากเราจะถ่ายแค่อ่าฮุกนึงฮุกนึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่
า อ๋ออืม
อ๋อ
ตรงเนี้ยก็คือถ่ายทั้งเพลงเลยฉันก็เลยคิดว่าหรือว่าฉันสวยวะนั่งในอ่างเขาก็เลยแบบจะมันมามันโนไปอีก
น่ารักสวยจริงๆ
เขาก็เลยเอาทั้งนั้น
สวย
สวย
สรุปว่าคือสวย
จริง
อ่าสวยออกมาสวยออกมาดีมากใช
ค่ะ สวยมากแต่ที่ยากที่สุดคือต้องทำยังไงให้ตัวเองแบ๊วอยู่ตลอด
่ เอ้ยได
เฮ้ย
้
แค่นี้ก็น่ารักแล้วนะจริง
จริง จริงแต่พูดถึง เอ็ม วี ถ่ายหนึ่งวันเหรอคะหรือว่าดูหลายเซต
หนึ่งวันค่ะหนึ่งวัน
โห
หนึ่งวันหนึ่งวันถ้วน
เปลี่ยนลุคเปลี่ยนเซตในหนึ่งวัน
ๆก็คือทั้งวันเลย
ใช่จะว่าเหนื่อยอะเปลี่ยนชุดเหนื่อยไม่ไหว
มีมีทั้งหมดกี่ซีนะคะเหมือนจะแบบ
มีมีชุดแดงมีชุดฟ้าชมพ
อืมู มีในอ่างอีก
ชุดนอน มีตรงเคาน์เตอร์เหมือนจะหกชุดนะคะ
อ้
โอ
หกชุด
าวก็คือ
้
จะว่าการเปลี่ยนชุดได้ยากที่สุดแล้ว
เอ็มวีหนึ่งคุ้มอะ
เพราะว่าหิวข้าวอะ
อ๋
แต่กินไม่ได้
อ๋อ
อมัน
กินไม่ได้
เพราะเราต้องถ่ายใช
ใช่มันเป็นชุด
เออใ
่
เวียดไงแล้วคือความชุดเวียดอะแล้วแล้วการที่เราถ่าย
ช่ อ๋อใช่สีชมพู
การที่เราถ่าย เอ็ม วี อะค่ะตัวเราอะในกล้องจะใหญ่ขึ้นนึกออกใช่ไหม
อ่านึกออก
ซึ่งเราก็ต้องทำยังไงให้ตัวเราเล็กลงชัดเจนใน
เล็กลง
โอ้
จุดนี้ใช่
ชุดเวียดนามรัดอีก
เราคือเป็นไซส์เล็กด้วย
เส้นเลือดเส้นเลือดขึ้น
เออ <laughs>
ขึ้นกลางหน้าผากเปรี้ยวเลยอ่ะแต่ว่าสนุกค่ะ
อ่า
ได้ใส่ชุดสวยๆ ได้แบบรู้ว่าเออวันหนึ่งฉันก็ใส่ชุดเวียดได้เหมือนกันนะ
อย่า
อุ้ยน่ารักสดใส
น่ารักจริง
ใช่ ยังไงฝากทุกคนนะคะ อย่าลืมไปดู เอ็ม วี นกนี้ด้วยอ่
ใช่ค่ะเดี๋ยว
เราจะบินไปด้วยกัน
า
ให้ฝากผลงานก่อนดีกว่าว่าแบบมีช่องทางการติดต่อยังไงไปโปรโมทงานที่ไหนหรือเปล่าหรือว่ามีออกอีเวนท์ที่ไหนไหม
ได้ ได้เลย ได้เลยค่ะ ก็ฝากเพลงนกนะคะ จากค่าย Melodic Music นะคะ สามารถ search ได้ใน YouTube นะคะ Melodic Music หรือว่า search ว่านก Jessie Vard ค่ะ ก็สามารถฟังตัวเต็มได้แล้วนะคะ พร้อม เอ็ม วี ด้วยค่ะ แล้วก็ฝากติดตามช่องทางของเจนนะคะ คือ ไอ จี TikTok แล้วก็ Facebook นะคะ ได้ที่ J E S S I E เว้นวรรค V A R D ค่ะ
เย
เอออย่าลืมไปเล่น challenge กันเยอะๆด้วยนะคะ
้ จริงอุ้ยต้องซ้อมเต้นละเออจ่บอันนี้ไปต้องซ้อมเต้นละแล้วเดี๋ยวนี้จะมีงานที่ไหนให้แฟนๆได้เจอตัวจริงบ้างหรือเปล่า
ใช
อันนี้ต้องไปติดตามจากเพจค่าย Melodic Music ค่ะ
อ่าโอเคอย่าลืมไปกดติดตามกันนะคะ
อ่าไปกดติดตามไว้
ค่ะ
อุ้ยยังอยากเมามอยกันอยู่เลยแต่ว่า
ใช่
น่าเสียดาย
ทำงานเหนื่อยไหม วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เอ้ย
สนุกมากเลยแค่เห็นเจสซี่ก็แบบ
น่ารักสดใสเป็นพลังและกำลังใจ่แล้ว
ใช
เขาเพิ่มเงินเดือนไหม เพิ่มเลยนะ ส่งเลขบัญชีมาทางไลน์เลยค่ะ
โอ้ยโอเคนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยรายการเราก็ต้องแบบต้องจากกันแล้วว่ายังไงอย่าลืมไปติดตาม Jessie Vard แล้วก็ติดตามรายการคนละฮุกนี้ด้วยนะคะทางช่อง BananaMaxTV
เรื่องดนตรีไม่มีวันจบ
เรื่องดนตรีไม่มีวันจบสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย